ครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มีการอัปเดตกันหน่อยนึงฮะ ซึ่งเป็นช่วงคริสต์มาสที่โคตรเจ๋งเลยนะ คือดูครับดูตรงแถบด้านบนนะ ตรงเงินนะฮะ ใครเห็นบ้างครับ คือเขาแจกเงินมาเพียบเลยนะฮะ ให้เราซื้อของกันเล่นตามสบายเลยนะ ไม่ใช่ครับ ผมได้ทำการไปแฮ็กมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ จังหวะนี้นะฮะ เอาแต่ของเทพๆนะครับ โอเค ผมจะไม่สอนการแฮ็กแล้วกันนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจมันนานมากนะครับ โอเค เราลองไปเล่นกันหน่อยเลยดีกว่านะครับ ไอ้ปืนลูกซองที่ผมบ่นอยากจะได้เขาก่อนนะ เรียบร้อยแล้ว มาอยู่ในมือผมแล้วนะครับ โอเคนะ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ เราจะเล่นในด่านนี้ อ้าว อ้าว ค้างนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค รอสักครู่นะครับ เกมกำลังโหลดนะฮะ โหลดเสร็จแล้วครับ เสร็จตรงไหนวะ โหลดเสร็จแล้ว ได้ยินเสียงก็รู้เลยว่าโหลดเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะ ได้เวลาไปเป็นหัวเกรียนนะครับ เพราะเราเป็นตัวหัวโจกเลยนะ เรามีปืนเทพ ใครคิดว่าเรากาก มันกากนะฮะ คิดเหรอว่าเราจะเป็นคนกาก ไม่มีทางนะ ดูมันใช้นะ ดูมันใช้ปืน แบบ เห็นแล้วแบบอยากจะอ้วกนะ โอเคนะ แต่ก็เล่นกันต่อเลย พวกกาก เรียบร้อยนะ headshot เลย ปืนนี้มันใช้ทำอะไรเอ่ย โอ้ยยิงแบบนี้เลย โอ้โห แบบนี้เจ๋งเลยนะฮะ เฮ้ย จะว่าพวกกาก ปืนนี้เขาฮิตกันอยู่ รู้ไหม ถ้าเป็นไปได้คืออยากจะได้ปืนที่แบบเทพๆกว่านี้นะ แต่ตอนนี้เลเวลมันยังไม่ถึงนะ เรียบร้อยครับ เราตายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาใช้นี่บ้างนะ โหกลมาก ฮ่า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  ปลาเผากันให้หมด เป็นท่าพิฆาตนะฮะ เตรียมป้อมปืนไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วตั้งเลย ว้า ป้อมปืนของเราเทพนะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพแค่ไหน เพนกวินของเราจัดการไปแล้วนะ ยังไงก็ชนะของเรา เรียบร้อยนะครับ victory ไปแบบแค่3 นาทีนี่คือผ่านเลยนะ โหเป็นเรื่องที่แบบโคตรง่ายนะ โอเคเรารับตังก่อน จะเอาไปทำไมไม่รู้นะ เอาแต่เลเวลก็พอแล้วมั้ง ได้แมว เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปเล่นกันต่อเลย เดี๋ยวเราก็จะลองทดสอบนี้นะ ผมเขาเรียกว่าสไนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ซึ่งที่ผมเพิ่งใช้มาเมื่อกี้นะ รู้สึก2 นัด โอ้โห โดนได้ไงวะ โอ้โห เมื่อกี้ lucky sniper นะ เรียบร้อย เมื่อกี้โดนได้ไงนะ โอ้โห2 ลวด โอ้โห นะครับ จังหวะนี้ headshot 2 ลวดนะ 1 2แล้วเราก็ตายนะ ตอนนี้มันใช้ snipe เล็งถึงเราได้ละ snipe นี้ยิงทะลุแน่เลย เป็น snipe ที่เจ๋งมากนะฮะ เลือดเราเหลือหนึ่งนะตายแน่เลย จิว จิว เรียบร้อยนะ เราตายละ เราลองทดสอบปืนนี้กันบ้างนะ รู้สึกนัดเดียว นั่นไงครับ นัดเดียวจริงๆด้วย โอ้โห นัดสองสามนัดเท่ากับตาย โอ้ย ลงไปดิ เรียบร้อยนะ เราตายแล้วนะ ไหนลองมาใช้นี่กันบ้าง <laughs> มันโดดลงเลยนะ เห็นป้อมปืนปุ๊บ ไปดีกว่า นี่นะด่านนี้เทพมากนะ คือมันจะตีติดสโลว์ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอด ไว้ลูกพูดเลยนะ เตรียมระเบิดไฟไว้ เออเจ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 อ แล้วขึ้นยังไงดี เยี่ยมแล้ว มีแต่ทางเดียวคือตายโอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเล่นแบบเก็บ เลเวลก็พอมั้ง ตังค์ไม่จำเป็นเลยเอ้า โหยไม่น่าใช้ปืนระเบิดก่อนเลย นัดเดียวคือตกตายเลยนะ โอเคลืมพูดให้เสียงดังนะโทษทีนะถ้าไม่ได้ยินเสียงมาตะกี้ก็ขออภัยนะ ใจพยายามให้ได้ยินที่สุดนะก็จะ ลดเสียงหน่อยนะ เนี่ยตายซะเองตายเพราะตัวเองฆ่าตัวเองสไนอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วนะตายซะ ยิงอะไรของมันเอ้ยใคร เรียบร้อยเราเสร็จ ไหนเมื่อตะกี้มันใคร เพนกวินของเราก็เดินมาแบบตอกแตกตอกแตกตอกแตกนะฮะ ได้เวลาฆ่ามันแบบ super kill นะปุ๊บ เอาไปวางไว้ตรงกลางเรียบร้อยเลย เจ็ดนึง เรายังไม่ตายได้ไงวะโคตรเทพ แต่ตอนนี้กำลังจะตายนะเรียบร้อยขึ้นสวรรค์แล้ว สองลวดนะ เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห อันนี้อาจจะรวดเร็วนะ ชาตินี้หรือชาติไหนมันจะอัพเลเวลว่า เลเวล2โอ้โหโคตรกากเลยนะ ครั้งที่แล้วรู้สึกเลเวลแบบ10กว่าแล้วมั้งแต่ใน iPad เลเวลครบนะฮะ ตอนนี้ถ้าเลเวลครบเลยก็จะเป็นพระคุณมาก ตายซะ เจ้ากะ วางตรงนี้เลย เอ้าโดนแต่เลย โดนคนยิงใส่นะ ทีนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวคนว่ามันเทพๆแล้วเพราะจังหวะนี้เรามีปืนเทพกว่านะ หลบอะไรของมัน จะแอบยิงป้อมเราพังนะ อย่างนั้นแหละเพนกวิน เลยตกใจโดนยิงตก เรียบร้อย ปืนนี้เจ๋งมากนะฮะ เราใช้ปืนนี้บ้าง ไม่เลยไม่ได้ใช้ปืนนี้เลยนะ โอเคลองใช้หน่อยเราใช้ไปแล้วนิดนึงนะ อยู่ไหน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  นี่นะมีคนแบบโปเข้ามาแล้วนะ มีคนเทพๆเข้ามาแล้วนะ เทพแล้วไงเทพแล้วไง มันมีปืนที่ว่ากากกว่าผมอยู่นะฮะ นี่ก็ปาไป10 นาทีแล้วนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ วางกลางวง พร้อมหยิบเพชร เรียบร้อยนะ ลงไปด้านล่างไม่มีใคร แต่เจอแล้วคนหนึ่ง ว้า เรียบร้อยนะ ไม่ <coughs> เป็นไรเราไม่กลัวนะ เพราะว่าเรามีนี่ไง เรียบร้อยตายอีกรอบหนึ่งแล้วไวจังวะ ปืนระเบิดทุกปืนนะห้ามยิงใกล้ๆตัวเองนะครับก็มันจะติด damage ด้วยนะฮะสำหรับตัวเรานะ นี่ฮะเหลือครึ่งหลอดเลยนะ เรียบร้อยอย่างน้อยก็ใครสกินผู้หญิงนั้นได้นะ ปึ๊บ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  เอ้าระเบิด มีคนขว้างระเบิดใส่ สมองมันคิดด้วยอะไร สงสัยมันอยากจะลองดิ เฮ้ย <laughs> เป็นคนที่รู้มาก ยอมฆ่าตัวตายเพื่อฆ่ามันด้วย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ โอ้ level up เลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ